ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมี FC แฟนช่องเราถามหานะคะว่าให้ตามแนวทางของเซียนสมุทรให้หน่อยเพราะว่าแนวทางก็ธรรมดานะเซียนเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะ
ครับ
ตอนนี้แอดมินก็อยู่ข้างนอกก็จะเสียงดังนิดนึงพูดดังๆเลยนะคะเซียน
ครับ
ตามเซียนสมุทรในโค้งสุดท้ายฝากแฟนช่องเรา
ครับ
ทั้งแนวทางความฝันแล้วก็สูตรคำนวณเลยค่ะเซียนเป็นไงบ้างคะเซียนตอน งวดนี้
ครับ งวดนี้ก็ฝันดีอยู่
ค่ะก็ให้ FC เราพิจารณาเอาเนาะเซียนเนาะแนวทางก็มีเข้ามีหลุด
ครับแต่ว่า เลขสูตรนั่นนะเส้นก็ไม่ได้คำนวณ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะเซียนงั้นคลิปนี้ก็จะลงให้แฟนช่องได้พิจารณาเฉพาะความฝันเนาะเซียนเนาะ
ครับผม
ค่ะเพราะว่าสูตรคำนวณช่วงนี้ ก็คือหลุดเนาะเซียนเนาะ เอาตรงๆแล้วก็
ใช่ใช่
เซียนก็เลยยังไม่อยากลงถ้าช่วงไหนที่เข้าดีเดินดีเราก็จะมาลงเหมือนเดิมเนาะเซียนเนาะสำหรับสูตรคำนวณนะคะ
ครับ
คลิปนี้ก็จะ
ครับ
ลงเฉพาะความฝันในงวดวันที่16ธันวาให้แฟนช่องได้พิจารณาจะได้หายคิดถึงนะเซียนสำหรับ FC แฟนช่องเซียนสมุทรเป็นไงบ้างคะเซียนงวดนี้ตามในโค้งสุดท้ายเลยได้ข่าวว่าฝันดีแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับฝันดีแล้วงวดนี้ก็ฝัน ได้ตัวเลขนำ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะเซียน
เส้นฝัน เส้นฝันตอนแรกเส้นก็นอนนอนแล้วก็ทีนี้ฝันว่าไป งานอ่ะ
ค่ะ
ฝันว่าอะไรไปงานเขาจัดงานอะไรไม่รู้แล้วก
ค่ะ
็ไปเจอผู้หญิง วัยกลางคนนั่นแหละ
ค่ะ
ไปเจอผู้หญิงคนนั้นแกบอกว่า ผักชื่อหวยหน่อยเนี่ย
ค่ะ
แต่ก็ให้ตังค์มา20 บาท
อ๋อค่ะเซียน
ใช่
อืม แล้วผู้หญิงเคยคนนี้เคยฝันเห็นไหมคะเซียน
เคยฝันเห็นอยู่เป็นผู้หญิงอันเคย เพื่อนเคยฝันอยู่ในร้านนั่นแหละ
ค่ะ
นี่ แกก็บอกว่าผักไปซื้อ ผักเอาเงินผักไปซื้อหวยหน่อยแกบอกว่า ให้ซื้อ620แกก็ให้ตังค์มา20บอกเช่นว่าให้ไปซื้อหวยให้แก620
ค่ะ โอ้แสดงว่าฝันได้เป็นตัวเลขเลยนะคะเซียนวันนี้
ได้ฝันได้เป็นตัวเลขเลยเส้นก็ฝันแค่นี้ฝันไม่ค่อยยาว
ค่ะ เป็นความฝันที่สั้นๆอีกแล้วนะเซียนเนาะ
ใช่
ค่ะ แล้วที่เซียนเคยฝันเห็นผู้หญิงคนนี้ค่ะเซียน
ใช่
เลขเคยมาไหม
มาเลขเคยออกเลยล่ะถ้าผ่านเห็นผู้หญิงคนเนี้ย
อ๋อค่ะเซียนแสดงว่า
ออก ใช่
ผู้หญิงคนนี้เขาก็ชอบเสี่ยงโชคเหมือนกันเนาะ
ใช่เขาชอบเสี่ยงโชค
ค่ะ สรุปแล้วตัวเลขความฝันค่ะ
ผู้หญิงคนเนี้ยมันเป็นผีนะมันตายแล้วนะ
โอ้ค่ะเซียนโอ้ พูดให้ขนลุกอีกแล้ว คือในความเป็นจริงคือเขาเสียชีวิตแล้วเหรอคะเซียน
เขาเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่า เขาตาย น่าจะตาย ตั้งแต่ร้านนี้ยังไม่เปิดนะมั่งมัน เมื่อก่อนนะเช่นเคยฝันว่ามี หลุมฝังศพอยู่ตรง หน้าร้านในตรงข้างศาลนั่นน่ะ
โอ้ ค่ะ
แล้วก็มันมีผู้หญิงคนนั่นน่ะเคยมาบอกเลข เช่นบ่อยเมื่อก่อนนะเคยมาบอกเลข
ค่ะ
7997ตอนนั้นก็มันออก
โอ้ค่ะ
79หรือ97นั่นแหละ
ตรงๆใช่ไหมคะเซียน
ใช่
โอ้ อ๋อค่ะเซียน สรุปแล้วผู้หญิงคนที่เซียนฝันเห็นไม่มีตัวตนก็คือเซียนคิดว่าเป็นผีนั่นเองเนาะเซียนเนาะ
ไม่ มี เป็นผีใช่
อืมค่ะคือผีไม่ใช่ผีที่อื่นเซียนคิดว่าน่าจะเป็นผีที่ทำงานถูกต้องไหมคะเซียน
ใช่ใช่ผีที่ทำงานอะไรมันเหมือนแบบเมื่อก่อนมันจะเหมือนจะมีคนตายแล้วก็เขา
อืม ค่ะ
ก็ฟังแถวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อค่ะเซียน เซียนสมุทรเป็นคนมีเซนส์
เคย เคยเข้าฝันเชื่อบ่อย
ค่ะ ก็คือถ้าฝันเห็นทีไร เลขชอบจะมาทุกทีถูกต้องไหมคะเซียน
แต่บอกว่า ใช่
ค่ะ
ใช่มาทุกทีเลย
ค่ะ รอบนี้ที่ฝันเป็นคนแก่ไหมคะเซียน
แต่บอกว่า ผักไม่ซื้อหวยหน่อย เออให้ ให้ตังมา20 บาท
ค่ะ
แล้วก็ ซึ่งก็รับเอาแต่ก็บอกว่า ไม่ใช่คนแก่ อ่า
อืม
สัก30-40นั่นแหละ
อ๋อค่ะเซียนแสดงว่าเป็นวัยกลางคนเนาะผู้หญิงคนนี้เนาะ
ใช่ไม่กลางคน30-40นั่นแหละ
ค่ะ โอ้ได้ตัวเลขเลยแล้วตัวเลขที่เซียนชอบอะค่ะ ในความฝันเนี้ยเซียนคิดว่าเป็นตัวไหนอะ
เจน่าชอบ20
ค่ะ
เพราะว่ามันให้ตังมา20 บาทแล้วก็มันบอกว่าให้ซื้อเลข620เช่นไปซื้อมาเลข620ซื้อมา4ใบนะลอตเตอรี่
โอ้ค่ะเซียน โอ้เขา เลขตัวเลขที่เขาให้ตังค์20กับเลขที่เขาบอกให้ซื้อตรงกันเนาะเซียนเนาะ
ใช่ตรงกันเช่นจัดไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ สรุปแล้วตัวเลขก็คือได้620แล้วก็ ที่เซียนชอบคือ20ถูกต้องไหมคะเซียน
ใช่ใช่20
อืม แล้วตัวเลข3ตัวมีตัวตัดไหมเซียน
แล้วก็อย่าลืมตัด62และ60ไปนำก็ได้มันเลขมันมีแค่หางเดียว
ค่ะ กันไว้เนาะเซียนเนาะ
หรือว่า ผู้หญิงเป็น4หรือว่าจะมี42หรือ40อะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า แล้วแต่ FC จะเจียวแต่ว่า เล่นให้แค่620หางเดียวนั่นแหละแล้วก็20
ค่ะ โอ้เซียนสมุทรชอบแล้วก็ฟันตัวที่เขาให้นี่นะเซียนเนาะ
ใช่
จะได้ไม่หลายชุดหลายหางนะคะ
ใช่
ถ้าคนไหนชอบจริงๆชุดของเซียนระหว่างเลข6กับเลข9ก็ให้กลับหัวกันไว้เนาะเซียนเนาะ ตัวเลขก็มีน้อยๆแบบนี้
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้เซียน เพิ่งฝันตอนท้ายงวดนี้ใช่ไหมคะเซียน
ใช่ใช่ฝันตอนท้ายงวดนั่นแหละฝันแล้วก็
ค่ะ
เมื่อฝันวันโกนน่ะ
ค่ะฝันวันโกนอีกแล้วโอ้งวดก่อนโน้นที่เราลงคลิปนะเซียนที่เซียนบอกว่าเลขออก09เนาะ ลาวพัฒนาเขามาออกงวดหลังเนาะเซียนเนาะ
ใช่
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือสรุปตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนะคะของเซียนสมุทรสาครงวดวันที่16ธันวาคม2567นี้ท่านผู้ชม งวดนี้เซียนสมุทรฝันดีฝันเด็ด ฝันเห็นผู้หญิงคนเก่าที่เคยมาบอก ตัวเลขท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่าบ่แม่นคนเนาะค่ะ เป็นเจ้าที่เจ้าทางเป็นผีที่เพิ่นเคยฝันเห็นน้องชม ผู้หญิงคนนี้งวดนี้มาบอก เพิ่นว่าไปซื้อเลขให้แน่เนาะค่ะคือ620เนาะค่ะเพิ่นก็เอาเงินให้20 บาทน้องชมเซียนสมุทรบอกว่าเลข2002ตัวนี้มักหลายน้องชมมักกว่าหมู่แล้วก็ให้ตัดเลนนำแน่เนาะค่ะสำหรับคนที่มักที่ชอบตัวเลขกับเซียนก็จะได้6226กับ6006เนาะค่ะผู้ใดมักก็อย่าลืมกลับหัวกันไว้แน่เด้อค่ะเด้ออย่าลืมว่า6กับ9เป็นโตเดียวกันน้องชม งวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขออวยพรให้ทุกท่าน ทุกคนจงมีโชคมีชัยโชคโชคมันมันเฮงปังๆกันสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะ